สวัสดีครับ ผมนะครับที่รายการเหรียญมิตรภาพนะครับ ตอนนี้ผมเล่นมา นิดนึงละเนี่ยแค่นี้ วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด1 ถึง 1,000นะครับ ทุกคนไม่เชื่อผม1 ถึง 1,000 คนบางคนก็ตลก คนบางคนก็รู้สึกแปลก แต่ความรู้สึกยังลุ้นอยู่ว่า จะอยู่รอดได้นานแค่ไหน คือผมเปิด normal นะครับ จะต้องมี แบบต้องห่วงตัวเองเพราะว่า ซอมบี้มา creeper มาก็เรื่องของเราละ แล้วถ้ำก็ผมเริ่มรู้สึกไม่ไว้วางใจมาก ซึ่งผมก็ต้อง เอ๊ะ ผมต้องปลดล็อกอะไรก่อน ผมต้องมีอุปกรณ์ป้องกันตัวนะครับนั่นคือ ดาบครับ ดาบแปลกๆนะ ดาบแปลกๆก็รู้ไหม ล้อเล่นคือผมจะมา เพิ่ม แต่ถ้าผมเจอหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ผมก็จะตั้งถิ่นฐานขึ้นมาทันทีนะครับ เก็บไว้แค่นี้ อาวุธป้องกันตัว โอเค เหลือแค่ชิ้นเดียวทำอะไรไม่ได้ ทำคันโยกก็แล้วกัน เก็บ โอเค Advancement ต่อไปที่จะต้องทำ ก็คือการหาเหล็ก การหาเพชร โอเคต้องไปหาเหล็กก่อน พุ่งหน้าลงไปก็แล้วกัน ฮ่าฮ่า ไม่ว่าอะไรฉันจะไปล่ามอนสเตอร์แถวนั้นพร้อมกับขุดหินด้วย เก็บหินไปด้วย ห่วง ไม่ล่ะยังไม่อยากให้สิ่งมีชีวิตตัวไหนมา ถูกข่มขืน จากของ ในทีนี้ก็ตามด้วยการล่าสัตว์ เจ้าหมู วันตัวนั้นน่าตกดี ต้องหาหมูอีกหนึ่งตัว เริ่มหิวแล้ว ไม่ได้สังเกตเห็น มาแล้วหนูดี เนื้อ สามเลยเหรอ ให้เนื้อเยอะไม่บอก โอเค ได้เวลาใช้เชื้อเพลิงนี้ ในทีนี้ก็รอ นี่ Advancement เอ๊ะ Advancement No โอเคช่างเถอะ ลงมาจะให้ฉันย่างเนื้อเหรอจัดไปจัดไป เอ๊ะ กินเนื้อแค่นี้ไปก่อน อิ่มใช้ได้ ระหว่างนั้นก็ ต้องทำการตัดไม้ก่อนเลย เดี๋ยว ไม้ของฉัน โอเคผมเริ่มเหนื่อยแล้วครับเดี๋ยวค่อยเจอกันตอนหน้านะครับขอบคุณครับ